ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยซึ่งเป็นสิ่งควรเคารพบูชาสูงสุดกว่าสิ่งทั้งหลาย ขอเจริญสุขท่านผู้ฟัง รายการธรรมะจากวัดเทพประทานพรก็กลับมาพบสาธุชนคนดีอีกวาระหนึ่ง เรานำเรื่องของภิกษุห้ารูป ที่พากันสำรวมแต่ละทวารแต่ละทวาร ก็สืบเนื่องเรื่องของวิปัสสนาปัญญา นะก็มาถึงตอนที่ เราจะเริ่มลงมือปฏิบัติกันแล้วนะท่านผู้ฟัง จะเริ่มลงมือปฏิบัติเนี่ยท่านบอกว่า ถ้าหากว่าเราฝึกหัดใหม่ๆ ก็นำเอาเรื่องของ นะหยาบหยาบ หยาบหยาบในที่นี้เนี่ย คือหยาบกว่ากรรมฐานอื่น นะ หยาบกว่ากรรมฐานอื่นเพราะกรรมฐานอื่นเนี่ยเป็นของละเอียด ทำได้ยาก ก็ฝึกหัดที่หยาบหยาบ กว่ากรรมฐานอื่นเสียก่อน เช่นการกำหนดอิริยาบถ อิริยาบถก็คือ การยืนการเดินการนั่งการนอนนี่แหละ ท่านบอกว่า จะเป็นปัจจัย นะให้เกิดวิปัสสนาปัญญา ในภายหลังต่อมาได้ และการกำหนดเรื่องราวของอิริยาบถเนี่ย เป็นความสำรวมทางใจนะท่านผู้ฟัง เป็นความสำรวมทางใจ ท่านผู้ฟังนึกถึงเรื่องราวของหลวงพ่อพระโพธิละได้ไหมล่ะ คือว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านก็ เชี่ยวชาญชำนาญในด้านปริยัติ สอนสานุศิษย์ของท่าน สานุศิษย์ของท่านก็นำไปปฏิบัติสำเร็จเป็นพระอรหันต์ มากมายหลายรูปหลายองค์ แต่ว่าตัวของท่านเนี่ยติดงานสอน ไม่มีเวลาจะปฏิบัติ พูดแล้วมันสะท้อนหัวอกนะท่านผู้ฟัง นะ ก็ไม่มีเวลาที่จะประพฤติปฏิบัติละ เวลาไปพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสทัก ทรงตรัสเตือนว่าโพธิละ เธอผู้คัมภีร์เปล่า เหมือนสารพีอยู่ในหม้อแกงนะตักให้คนอื่นเขากินอิ่มให้คนอื่นเขาอร่อย แต่ตัวเองเนี่ยอยู่ในหม้อแกงหาได้รู้รสแกงใหม่ <laughs> นะแสบสันเอาเรื่องเหมือนกันนะท่านผู้ฟัง เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็อาย เมื่ออายแล้วทำไงอยากจะปฏิบัติบ้างละ แต่ก็ไม่มีใครที่จะสอนแล้วเพราะว่าแหม จระเข้ สอนจระเข้ว่ายน้ำ สอนสังฆราชเขาจะไปสอนได้ <laughs> ไม่มีใครสอน นะก็มีสามเณรรูปหนึ่ง ก็เป็นสานุศิษย์ของท่านแหละแต่ว่าสามเณรท่าน สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็อยากจะลองใจนะท่านก็ไป ให้สามเณรนะแนะนำ สามเณรก็บอกว่าท่านอาจารย์ทำตาม ทุกอย่างได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าทำตามทุกอย่างได้ก็จะบอกให้ เพราะว่าเราทำได้ มันจนแต้มเลยเนี่ยท่านผู้ฟังไม่มีใครก็จะบอกไม่มีใครก็จะสอนแล้วเนาะสามเณรจะบอกจะสอนให้ก็เอา นะแต่ว่านี่มันเป็นวิถีของชีวิตนะท่านผู้ฟัง ผู้ที่สร้างบุญญาธิการบุญบารมีมา ก็สร้างมาของเขาอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามเณรก็ทดลองใจซะก่อน ว่าจะเอาจริงหรือเปล่า ว่าจะเชื่อฟังจริงไหม สามเณรท่านก็บอกว่า ท่านอาจารย์ลงไปในน้ำ อ่ะ ในเมื่อเรายอมรับเขาเป็นอาจารย์แล้วเนี่ยเดินลงไป ท่านอาจารย์ขึ้นมาก็ขึ้นมา อาจารย์เดินลงมาก็เดินไปอ๋อ ท่านละพยศ หมดมานะแล้ว สามเณรก็แนะ ท่านอาจารย์ ขออภัยนะเหี้ยมันเข้าไปในจอมปลวก จอมปลวกนี่มันมีทางเข้าทางออกอยู่หกทาง อาจารย์ปิดทาง ทั้งหลาย เหลือไว้แค่ทางเดียว นะ เหี้ยมันออกมาทางนั้นก็จะได้จับตัวมันได้ง่าย ก็แนะอย่างเนี้ย โอ้เข้าใจแหละ นี่ท่านมีพื้นของท่านนี่ นะปิดทวารทั้งห้าเสีย เปิดทวารใดทวารหนึ่งเปิดทวารใจแหละ นะนี่ของเราก็เหมือนกัน ปิดทวารอื่นก่อนเพราะว่าทวารอื่นน่ะยาก เอาทวารใจก่อน การเจริญกรรมฐานนี้เพื่อสะดวก แก่ผู้ที่ยัง ใหม่ต่อการปฏิบัติ หรือกระซิบกันค่อยๆ เป็นผู้ที่มีกิเลสหนาปัญญาน้อย ควรจะกำหนดอิริยาบถ ตามนัยยะของกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เพราะเป็นอารมณ์ที่ปรากฏชัด และก็มีอยู่เป็นประจำ จึงพิจารณาได้ง่าย การพิจารณาอิริยาบถก็เพื่อทำลายสิ่งที่ปิดบังทุกข์เสียก่อน สิ่งที่ปิดบังถูกทำลายลงเมื่อใด ก็จะเห็นทุกข์ ของความจริงได้เมื่อนั้น อ่าท่านบอกว่าอิริยาบถเนี่ย เป็นของใหญ่เป็นของหยาบแล้วก็มีอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่นั่งก็นอนไม่นอนก็ยืนไม่ยืนก็เดินนี่แหละ มีอยู่ตลอด แล้วอิริยาบถนี่แหละเป็นผู้ปิดบังทุกข์ อิริยาบถไหนแล้วปิดบังทุกข์ อิริยาบถย่อยเนี่ยท่านผู้ฟัง เวลาเรานั่งเมื่อยเราก็ขยับปั๊บหายเมื่อย ใช่ไหมล่ะ ปิดบัง ทุกข์เอาไว้แล้ว นะ ทุกข์อันนี้ทุกขเวทนาซะก่อนนะ ต่อจากนั้นก็จึงไปปิดบังสังขารทุกข์อีก ไอ้ที่เราขยับไอ้ที่เราขยื่นเนี่ย ท่านเรียกว่าสังขารทุกข์ ทุกข์คือการปรุงแต่ง นะคือนั่งเมื่อยแล้วก็ช่วย ช่วยขยับ นะ การช่วยขยับนี่แหละท่านเรียกว่าสังขารทุกข์ ทุกข์นี่มีสี่อย่างนะท่านผู้ฟัง หนึ่งทุกขเวทนา นะความเมื่อยความปวดความหิวความกระหาย นะ ถูกภรรยาบ่นถูกสามีว่า นะ ทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจนี่นี่เขาเรียกว่าทุกขเวทนา นะไม่สบายกายไม่สบายใจ ส่วนสังขารทุกข์ทุกอย่างที่สองเนี่ย เขาบอกเป็นผู้บำรุงปรุงแต่ง เวลานั่งเมื่อย ก็ขยับไป นอน <laughs> ขยับไปนอน สบายดี นอนสบายจริงไหมล่ะ นะ ไม่จริงหรอกเดี๋ยวก็ต้องขยับอีกแหละ พลิกซ้ายย้ายขวา นะคว่ำหน้าหงายหลังก็ไปอย่างนี้แหละธรรมชาตินะ นะ แต่ว่าการที่เราเนี่ย ได้เปลี่ยนอิริยาบถได้เราก็คิดว่าเราสบาย แต่แท้ที่จริงเนี่ยการต้องลำบาก ด้วยการเปลี่ยนนี่แหละ มันเป็นทุกข์ชนิดหนึ่งท่านเรียกว่าสังขารทุกข์ นะ ท่านอุปมาอุปไมยไว้อย่างนี้ท่านผู้ฟัง ว่าทุกขเวทนาเนี่ยเหมือนคนป่วยคนไข้ สังขารทุกข์คือการบำรุงปรุงแต่งเนี่ยเหมือนพยาบาล ต้องคอยอุ้มคนป่วยอุ้มลุกอุ้มนั่ง นะคนพยาบาลนี่นะ ต้องคอยอุ้มลุกอุ้มนั่งคอยป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนหยุกป้อนยา นะเอาของไม่สะอาดไปชำระทิ้งเสีย แม้ถ้ายิ่งคนป่วยป่วยหนักเนี่ย คนที่คอยดูแลเป็นไงล่ะ โอ้ยลำบากลำบน จะหลับก็ไม่ได้หลับจะนอนก็ไม่ได้นอนละ นะ และเราเนี่ยท่านผู้ฟัง เราเนี่ยบำรุงปรุงแต่งตัวเราเองเนี่ยวันหนึ่งในกี่อย่างกัน ท่านผู้ฟังลองคิดดูสิท่านผู้ฟังกระพริบตากี่หนวันเนี้ย กลืนน้ำลายกี่เที่ยว นะกินข้าวกี่คำ อันนี้บำรุงทางนั้นแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกขเวทนามันเกิดตลอด ก็ต้องบำรุงตลอด นะ นั่งแล้วเนี่ย ไม่เมื่อยได้ไหมล่ะ ไม่ได้หรอก แต่เมื่อยแล้วขยับ ได้ไหมล่ะขยับได้ นะ เมื่อยแล้วแก้ไม่ให้ แก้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 ให้หายเมื่อยได้ แต่แก้ไม่ให้เมื่อยแก้ได้ไหมล่ะ แก้ไม่ได้หรอก นะ อันนี้ท่านบอกว่าสังขารทุกข์คือการบำรุงปรุงแต่ง แต่เราทำไมไม่เห็นว่ามันเป็นเป็นทุกข์ล่ะ ที่เราต้องอุ้มลุกอุ้มนั่งต้องกินข้าวกินน้ำทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย เพราะเรามีความรู้สึกว่าเราทำให้ตัวเราเอง มันก็เลยปิดบังสังขารทุกข์เอาไว้ ไอตัวสักกายทิฏฐิไอตัวโลภะไอตัวอวิชชา มันทำหน้าที่ปิดบัง ไม่เห็นว่าการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอาการบำรุงปรุงแต่งนะว่าเป็นความทุกข์หรอก นะ ส่วนทุกอย่างที่สามเนี่ยท่านเรียกว่าทุกขลักษณะ ทุกขลักษณะนี้อยู่ในไตรลักษณ์แหละท่านผู้ฟัง นะอนิจจังทุกขังอนัตตา นะ ทุกอันนี้บอกว่า เมื่อรู้ความจริงว่า ทั้งรูปธรรมก็ดีทั้งนามธรรมก็ดี ทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้หรอก นะไม่สามารถจะทนอยู่อย่างเดิมได้ ไอ้ที่เรานั่งแล้วมันเมื่อยเนี่ยเพราะมันทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้ มันไม่สบายเหมือนตอนนั่งใหม่ๆเราก็เปลี่ยนเบาะแล้วนะ ก็ไม่เกี่ยวกันแหละ นะต่อให้เบาะนิ่มๆแต่ถ้าเรานั่งนานๆล่ะ ใช้อิริยาบถนั้นนานๆก็ต้องเมื่อยอยู่ดีนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านบอกว่าก็เนื่องจากรูปธรรมก็ดีเนื่องจากนามธรรมก็ดีเนี่ย เขาทนอยู่อย่างเดิมไม่ได้ นี่เรียกว่าทุกขลักษณะ ทุกอย่างที่สี่ ท่านเรียกว่าทุกขอริยสัจ ทุกขอริยสัจเป็นอย่างไรล่ะ ก็บอกว่าความจริงของเขาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนามธรรมก็ตามเนี่ย ความจริงของเขาเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ เป็นอย่างนั้นนั่นแหละคือเป็นยังไงล่ะก็คือเขาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เขาเป็นของเขาอย่างนั้นเอง ไม่มีใครไปเสกสรรปั้นแต่ง เมื่อเขาเป็นแล้วเนี่ย ก็ไม่มีใครสามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงความเป็นอย่างนั้นของเขาไปได้ นี่คือความจริง นะท่านบอกว่าเป็นทุกขอริยสัจ นะเป็นความจริงแท้ว่าธรรมชาติเหล่านี้ นะ เป็นสักแต่ว่า เป็นรูปธรรมเป็นนามธรรมไม่ใช่เรา นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราพิจารณาอิริยาบถก่อนนะ ก็จะเห็นถึงความทุกข์แหละ นะ เห็นของความทุกข์ที่แรกก็เห็นทุกขเวทนาก่อนใช่ไหมล่ะ ต่อมาก็มาเห็น สังขารทุกข์ว่าโอ้ย เรานี่ต้องบำรุงปรุงแต่งทั้งวันเลยโดยเฉพาะผู้ที่เข้าปฏิบัติกรรมฐานเนี่ย นั่งมั่งนอนมั่งยืนมั่งเดินมั่ง นั่งก็วันหนึ่งก็ไม่รู้กี่อิริยาบถเลย จนไม่รู้จะนั่งท่าไหนแล้วนั่งท่าไหนเดี๋ยวมันก็ปวดเดี๋ยวมันก็เมื่อย ต้องเปลี่ยนอิริยาบถกันอีกแล้ว ฉะนั้นผู้ปฏิบัติ เมื่อเข้าใจความจริงของธรรมชาติ เข้าใจเรื่องของนามก็ดีรูปธรรมก็ดี จากที่เราศึกษามาดีแล้ว มากำหนดตามรู้รูปธรรมนามธรรม ในอิริยาบถบัพพะ เวลานั่งอยู่นี่นะ ก็มีความรู้สึก ว่ากำลังรู้ รูปที่นั่งอยู่ นะอันนี้นี่เนี่ยนี่ สังเกตอย่างนี้ท่านผู้ฟัง สังเกตอย่างไรล่ะ เช่นว่าท่านผู้ฟังกำลังนั่ง หรือกำลังนอนอยู่นะตอนนี้นะ แต่ท่านผู้ฟังก็นึกก่อน นะลองทำเดี๋ยวนี้เลย นะจะได้เข้าใจจะได้ทำเป็นนะท่านผู้ฟัง ก็นึกเลยว่า ถ้านั่งอยู่ก็นึกว่าเดิน ถ้านอนอยู่ก็นึกว่าเดิน เรากำลังเดิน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 นึกอย่างนี้นะ แล้วความจริงนะมันกำลังเดินใช่ไหม ไม่ใช่ ใครเราเป็นคนบอกเราว่า เราไม่ได้กำลังเดินอ๋อ ก็ไอ้ร่างกายที่มันทรงอิริยาบถอยู่เช่นบางคนนั่ง หรือบางคนนอนเนี่ย ความจริงที่มันประกาศให้ใจเรารู้ว่า ไม่ใช่เดินนี่กำลังนั่งนี่หรือกำลังนอนอยู่ ไม่ใช่เดินไม่ใช่เดินนี่แหละ คือความรู้ตัวละ ท่านผู้ฟังสังเกตดูนะ นี่นี่คือความรู้ตัว ท่านก็ให้สังเกตอย่างนี้แหละ นะเวลานั่งก็ให้รู้ นะ รู้อะไรล่ะที่นั่งอยู่นะ ที่นั่งอยู่นะเป็นเรื่องของร่างกาย ท่านเรียกว่ารูปธรรม คือถ้ารู้ถูกความจริงเนี่ยรู้ถูกรูปก็คือรู้ว่าธรรมชาตินี่มันคิดนึกอะไรไม่ได้ มันกำลังทรงอิริยาบถอะไรอยู่ล่ะ มานี่มาตะกี้เนี่ยเราลองนึกดูแล้ว ว่าเรากำลังเดินแต่ว่าไอ้ที่เขาประกาศให้รู้ทางใจเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เดินฉันกำลังนั่งฉันกำลังนอนอยู่ นะแต่ว่ามันมีความรู้สึกผิดอยู่นิดเดียวท่านผู้ฟัง ไอ้นิดเนี่ยมันเอาออกยาก นิดคืออะไรล่ะ รู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนนั่ง เราเนี่ยเป็นคนนอน ท่านก็ให้รู้ความจริงใช่ว่า ไม่ใช่เรานะ มันเป็นเรื่องของรูปธรรมเป็นธรรมชาติที่คิดนึกอะไรไม่ได้ ร่างกายที่มันทรงอิริยาบถนั้นน่ะ นะก็คือ นะก็รู้ดูรู้รู้รู้ว่า นั่งอยู่ แต่รู้ว่านั่งเฉยๆก็ไม่ได้ อ่า พอรู้ว่านั่งเฉยๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะไม่ไปเห็นความจริงว่าไอ้ที่นั่งเนี่ยมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ก็ท่านก็ให้รู้ว่าเออนั่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของรูปธรรม นะเป็นธรรมชาติที่คิดนึกอะไรไม่ได้ นะ เวลานอนล่ะ เวลานอนนอนก็ให้รู้ นะ รูปที่นอนนั้นแหละ นะยิ่งเวลาที่ท่านผู้ฟังปิดไฟแล้วนะ ท่านผู้ฟังก็จะรู้ชัดในใจเลยว่าโอ้ นี่นี่นี่ร่างกายกำลังเหยียดไปอย่างนี้ นะเนี่ยเนี่ยคือรู้ตามความเป็นจริงที่เขามีอยู่ อ่าโดยปกติเนี่ยนั่งนอนยืนเดินเนี่ยเรารู้จักไหมล่ะ เราก็รู้จัก โดยปกติเนี่ยนะ แต่ความรู้จักของเราเนี่ยมันถูกกิเลสเข้าไปด้วย ว่าเราเนี่ยเป็นคนนั่งเราเป็นคนยืนเราเป็นคนเดินเราเป็นคนนอน แต่การเจริญกรรมฐานเนี่ย ท่านปรารถนา ให้เราไปรู้ความจริง แท้ที่จริงแล้วที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นเรื่องของรูปธรรม ที่นอนอยู่ก็เป็นเรื่องของรูปธรรมที่ยืนก็เป็นรูปธรรมที่เดินก็เป็นรูปธรรม ไม่ใช่เรา นะเมื่อรู้ความจริงว่ามันเป็นรูปธรรมแล้วเนี่ยอวิชชา มันปิดไม่ได้แหละ ทิฏฐิที่ไปเข้าใจผิดว่าเป็นตัวเรา มันก็ถูกลบออกไปด้วย ทั้งอวิชชาทั้งทิฏฐิถูกลบออกไป ในขณะที่เรารู้ความจริง แต่การรู้ความจริงเนี่ยจะนึกเอาไม่ได้ข้อนี้เนี่ยสำคัญนะท่านผู้ฟัง ถ้านึกเอาได้แล้วนะถ้านึกแล้วเนี่ย สามารถจะทำให้ปฏิบัติได้ถูกต้อง เราจะมานั่งนึก ให้ลำบากว่า รูปนั่งรูปนอนหรือว่ากายนั่งกายนอนไปนึกตรงนี้ทำไม ถ้ามันนึกเอาได้แล้วก็นึกว่าเราเป็นพระอรหันต์เลย จบ มันจบจริงไหมล่ะ ไม่จริงซะอีกแล้ว เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจึงให้ ความรู้เนี่ยเกิดจากความรู้สึกตัวคือสติสัมปชัญญะ ของผู้ที่ปฏิบัติขณะกำลังกำหนด นั่งนอนยืนเดิน ซึ่งขณะนั้นผู้ปฏิบัติรู้สึกตัวนะให้รู้สึกตัวว่า กำลังรู้อะไรอยู่ นะเช่นว่านั่งอยู่ก็ให้รู้ นะ ให้รู้ว่ากำลังดูหรือกำลังรู้ รูปที่นั่งอยู่ นะท่านไม่ให้นึกนะ ไม่ให้นึก นั่งนอนยืนเดินนะเป็นอารมณ์กรรมฐาน ตัวผู้ปฏิบัติกรรมฐานคือสติสัมปชัญญะเนี่ย ต้องไปรู้ความจริง ในการฝึกอย่างนี้ฝึกเพื่อให้สติสัมปชัญญะมีกำลัง เมื่อสติสัมปชัญญะมีกำลังมากมีกำลังมากมีกำลังมาก นะอวิชชา ตัณหาทิฏฐิเนี่ยเขาแทรกไม่ได้ เพราะว่าสติปัญญามีกำลัง เขาแทรกไม่ได้ก็ถูกสติปัญญาค่อยๆละไปค่อยๆละไปค่อยๆละไป เนี่ยนะท่านผู้ฟัง นะการสำรวม นะที่พระภิกษุทั้งห้ารูปนั่นนะ ท่านมานั่งสนทนากันนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็ทรงสรรเสริญ ในการสำรวมทั้งหมดนั่นแหละ อ่าแต่ว่าเวลาที่เราจะฝึกเวลาที่เราจะหัดของเราใหม่ๆเนี่ยนะ เราก็เอาหยาบๆไปก่อน นะ เมื่อได้ของหยาบแล้วเนี่ย นะเข้าใจดีแล้ว สติปัญญามีกำลังดีแล้ว เดี๋ยวเขารู้ของเขาไปตามธรรมชาติ นะ อะไรมากระทบเขาก็จะรู้ความจริง ไปตามธรรมชาติก็จะเป็นของบริสุทธิ์ แต่ถ้าเรา นะไป เหมือนเหมือนมันก็เราไปทำเอาเนี่ย นะเช่นว่า ทางตาเราก็มานั่งกำหนดรู้ไอ้ตัวที่เห็น อย่างนี้เนี่ยมันนั่งทำเอา นะท่านผู้ฟัง เพราะว่าสติปัญญาเนี่ยยังไม่มีกำลัง สติปัญญาก็ยังมีกำลังน้อยอยู่ เดี๋ยวจะบอกว่าสติปัญญาอ่อนแล้วก็จะนึกว่า แหมคนจัดรายการมาว่าเราปัญญาอ่อนซะอีกไม่ใช่อย่างนั้น สติปัญญาของเราก็ยังมีกำลังน้อยอยู่ ยังไม่สามารถจะตามทัน ความเป็นจริงของนามธรรมได้ นะอันนี้เรื่องนั่งนอนยืนเดินเรายังสามารถ ไปตามรู้ความจริงของเขาได้อยู่ นะ แต่ว่าข้อสำคัญเนี่ยท่านบอกว่าห้ามนึก ให้รู้ด้วยความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวก็คือตัวสติสัมปชัญญะ ก็เป็นการฝึก มรรคมีองค์แปดในในข้อเบื้องต้น การเจริญกรรมฐานที่เรียกว่าสติปัฏฐานก็ดีวิปัสสนาก็ดีอินทรีย์สังวรก็ดีเนี่ย นะวิธีการปฏิบัติ ก็เพื่อฝึกฝนอบรม ให้สติสัมปชัญญะมีกำลัง นะเพราะว่าอวิชชาเนี่ย คือความโง่ ไม่รู้ความเป็นจริง ไม่ต้องไปทำอะไรหรอก ทำความฉลาดให้เกิดขึ้น ที่เราฝึกเนี่ยก็เรามาฝึกทำความฉลาดให้เกิดขึ้น ทำความรู้ให้เกิดขึ้น เมื่อมีความฉลาดมีความรู้ความโง่ก็หายไป ค่อยๆหายไปค่อยๆหายไป ยิ่งเราทำความรู้ให้เพิ่มพูนมากขึ้นมากขึ้นจนมีกำลัง นะจนสามารถเป็นอาวุธ นะที่มีกำลังเข้มแข็งได้ ทั้งคมทั้งแน่น นะ แล้วก็ มั่นคงอ่ะ ทั้งคม คือปัญญาก็คม แน่นหนา นะ คือว่า มีดนั้นน่ะ ทน แล้วก็แน่น นะ ทั้งแน่นทั้งทนทั้งคม เวลาจะฟาดฟันอะไรก็ง่าย มาถ้ามีดเราคม แต่มันไม่แน่น ฟันก็ไม่ถนัดนะท่านผู้ฟัง เนี่ยในการฝึกกรรมฐานเนี่ยก็คือการฝึกศีลสมาธิปัญญา ที่ ยกอุปมาอุปไมยว่า ปัญญาเนี่ยเหมือนมันเหมือนเหมือนมันเหมือนคม นะเอาไว้คอยตัด ขาดศีลขาดสมาธิได้ไหม บอกไม่ได้หรอกคมอย่างเดียว แต่เนื้อเหล็กไม่ดี เป็นไงล่ะไปฟัน บินอีกแล้วนะเนื้อเหล็กต้องมั่นคงด้วย นะเนื้อเหล็กทนด้วย มั่นคง แล้วก็ต้องแน่นด้วยนะ เนื้อเหล็กดี มันคมดี แต่ใส่ด้ามไม่แน่น ก็ ฟันก็ระแวงจะหลุดแล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งศีลทั้งสมาธิปัญญาเนี่ยที่เป็นอาวุธของพระพุทธเจ้าเนี่ย เราต้องมาฝึกฝนอบรม เมื่อคราใดที่เรารู้ความจริงเนี่ย เช่นว่าเรานั่งอยู่เนี่ยนะท่านผู้ฟัง แล้วเราก็รู้ว่าไอ้ที่นั่งเนี่ยมันไม่รู้อะไรเลย นะที่ท่านเรียกว่ารูปเนี่ยรูปรูปรูป น้ำน้ำก็เป็นผู้ที่รู้อย่างอื่นได้ รูปก็ไม่รู้อะไรคิดนึกไม่ได้ เวลาที่รู้ความจริงว่าเขาเป็นรูปนี้เป็นเรื่องของ สัมมาทิฏฐิคือตัวปัญญา แล้ว ตัวศีลอยู่ตรงไหนล่ะ เอาตัวศีลอยู่ที่ความ สำรวมกายวาจา ในขณะที่เรากำลังนั่งฝึกอยู่เนี่ย ไม่ได้พูดกับใครละสำรวมอยู่กับตัวของตัวเรา นะไม่เอากายเอาวาจาของเราไปทำอย่างอื่นละ สำรวมกายวาจา นะ ก็รู้อยู่ที่อิริยาบถ การรู้อยู่ที่อิริยาบถเนี่ยเป็นเรื่องของสติ สตินี่เป็นองค์ของสมาธินะท่านผู้ฟัง มรรคแปดเนี่ยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนี่เป็นปัญญา สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะนี่เป็นเรื่องของศีล สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ยเป็นเรื่องของสมาธิ นะเวลาที่เรารู้เฉพาะอิริยาบถเช่นว่าเรานั่ง เราก็รู้อาการที่นั่งอยู่ นี่นี่เรียกว่ามีสติแล้ว ไม่ส่งใจไปทางนู้นทางนี้ รู้อยู่ที่อิริยาบถที่เรานั่งอยู่นั่งท่าไหน รู้ แต่รู้หรือยังว่า เขาไม่รู้อะไรเลยอย่างหรอก อย่างนี้ก็มี ศีลกับสมาธิ ต่อเมื่อใดรู้ความจริงว่าโอ้ไอ้ที่นั่งเนี่ยเขาไม่รู้อะไรเลย นะที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นรูปธรรมเป็นธรรมที่คิดนึกไม่ได้โอ้ เป็นแบบนี้นี่เองนะปัญญาเข้าไปรู้นี่ก็เรียกว่า ฝึกฝนอบรมให้เกิดศีลสมาธิปัญญา นะตามรู้บ่อยๆตามรู้บ่อยๆตามรู้บ่อยๆก็เท่ากับ ทำให้มีสติปัญญาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เอานั่งไปแล้วเมื่อยแล้วทำไงล่ะ มันไม่ต้องทำอะไรหรอกเมื่อย ก็รู้ความจริงว่าอ้าว รูปที่นั่งเนี่ยเป็นทุกข์เสียแล้ว ก็ขยับเลย นะ ขยับ การที่เรารู้ความจริงว่ารูปที่นั่งเป็นทุกข์เนี่ย รู้ตามความเป็นจริง แล้วเราขยับไปเนี่ยขยับทำอะไร เอาก็ขยับแก้ทุกข์สินะถ้าเรารู้อย่างนี้นะท่านผู้ฟัง ท่านบอกว่าสามารถจะป้องกัน ทั้งความโลภทั้งความโกรธ เวลานั่งเมื่อยเนี่ยคนจะไม่พอใจ แน่นอนเมื่อยก่อนจะไม่พอใจแล้ว ขยับไปก็รู้สึกสบายก็ชอบใจ นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา ตามรู้ความจริงว่าโอ้ที่เราขยับเราขยับแก้ทุกข์ ปัญญาเกิดขึ้นรู้ความเป็นจริงก็ป้องกันได้ทั้ง โลภะป้องกันได้ทั้งโทสะ ท่านผู้ฟังไม่มีวิธีการปฏิบัติทางอื่นล่ะ ก็มีอย่างนี้แหละ ในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราเกิดมาแล้วมีโชคแล้ว เป็นผู้มีบุญญาลาภดีแล้ว มาได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ลองชิมดูบ้าง นะ ทำไมอร่อยก็ก็ไปกินของเก่าก็ได้ ไม่ขออภัยไม่ใช่ของเก่าไอ้ที่เป็นคูดมูดอะไรนั่นนะ คือเราเคยทำมายังไงก็ไปทำอย่างนั้นเหมือนเก่าๆก็ได้ ไม่เป็นอะไรละก็ถือว่า นะเราได้ลองดูแล้วแต่ว่ามันไปไม่ได้ นะก็ค่อยๆฝึกค่อยๆอบรมไป ในเรื่องราวของภิกษุทั้งห้ารูปนั้นท่านได้ฟัง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญท่านก็ปลาบปลื้มปิติยินดี แล้วก็ไม่ต้องมาเถียงกันแล้วว่าของใครนะทำยากทำง่ายกว่ากัน ล้วนแล้วแต่ทำยากด้วยกันทั้งนั้นเลย นะท่านก็ได้บรรลุธรรมไปแล้ว เวลาของเราก็หมดลงพอดี เราขอความสุขความเจริญความสวัสดี ความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่สาธุชนผู้ใจบุญใจกุศล ทุกคนทุกท่านนะขอเจริญพร